วัคซีนที่บอกว่าจะเข้ามาในเดือนกันยายนนะฮะมากขึ้นและโดยเฉพาะเดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวานี่จะเราเรียกว่าทะลักเข้ามาก็ได้นะถ้าตาม
ครับ
ค่ะ
จำนวนที่ รัฐบาลบอกภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เกิดขึ้นมาก็คือพวกแรงงานต่างด้าวนั่นเองนะ
อืม
อันนี้เราจะทำอย่างไร
ครับ
รัฐบาลก็บอกว่า พวกวัคซีนเนี่ยจะเข้าถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่จะไปเข้าถึงแรงงานต่างด้าวที่เป็นแบบประเภทไหนก็แล้วแต่ถ้าขึ้นทะเบียนแล้วก็จะมีขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลในการที่จะเปิดประเทศนะครับเราพยายามจะเปิดเมืองก็จริงนะครับ
อืม ครับ
เราก็ เอาพวก ATK เนี่ยมาช่วยตัวเองให้มากที่สุดแต่ ATK นี่ก็เป็นภาระที่หนักหน่วงสำหรับทางภาคเอกชนและประชาชนด้วยนะ
อืม หนึ่งคือต้องมั่นใจได้ว่าวัคซีนต้องมาสองมาแล้วไม่พอต้องหาทางกระจายวัคซีนออกไปยังพื้นที่แต่ละจังหวัดให้เร็วที่สุดเอาสภาพัฒน์แล้วกัน เดิมทีประเมินว่าตัวเลขเราดีดีตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ลำบากมากก็บอกว่าการคลี่คลายก็คือคงจะเป็นในลักษณะเราดูจากตัวเลขนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ว่าคนติดเชื้อแค่นั้นเองแต่
อืม
คือความคลี่คลายของภาคเอกชนเองเราก็มีความสบายใจขึ้นเนื่องจากว่ามีเตียงมากขึ้นนะครับในโรงพยาบาลต่างๆนะฮะขณะเดียวกัน
อืม ครับ
คนที่เราเรียกว่า คนที่ได้รับวัคซีนก็มีจำนวนมากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก็
อืม
เราคิดว่าทางภาคเศรษฐกิจเองเราทุกคนก็ใช้ ATK นะครับในการที่จะ
ค่ะ
ช่วยตัวเองคือจะไปรอรัฐอย่างเดียวคงไม่ทันละครับอันนี้
อืม
ครับ
เป็นสิ่งที่เราได้ช่วยตัวเองอย่างมากนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้ว ที่วัคซีนที่บอกว่าจะเข้ามาในเดือนกันยายนนะฮะมากขึ้นและโดยเฉพาะเดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวานี่จะเราเรียกว่าทะลักเข้ามาก็ได้นะถ้าตาม
ครับ
ค่ะ
จำนวนที่ รัฐบาลบอกขอให้มีความมั่นใจนะครับว่าส่วนนี้เนี่ยจะไป
อืม
ถึงจังหวัดต่างๆหรือไม่นะถ้าในภาคเศรษฐกิจแล้วเนี่ยสิ่งที่
ครับ
สร้างปัญหาก็ยังมี นอกจากพวกแรงงานต่างๆในคลัสเตอร์ต่างๆนะครับเราก็ยังเจอปัญหาพวกแรงงานต่างด้าวท่านจะเห็นนะครับว่า
อืม
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่เกิดขึ้นมาก็คือพวกแรงงานต่างด้าวนั่นเองนะ
อืม
อันนี้เราจะทำอย่างไร
ครับ
รัฐบาลก็บอกว่า พวกวัคซีนเนี่ยจะเข้าถึงทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่จะไปเข้าถึงแรงงานต่างด้าวที่เป็นแบบประเภทไหนก็แล้วแต่ถ้าขึ้นทะเบียนแล้วก็จะมีขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยอันนี้เป็นสิ่งที่กังวลในการที่
อืม
จะเปิดประเทศนะครับ
อืมคุณสนั่น บอกว่าสิ่งที่อยากจะเสนอที่สุดเมื่อวัคซีนเข้ามา และ จะยกเลิกพรกฉุกเฉินกันเนี่ย ควรที่จะกระจายวัคซีนลงไปยังจังหวัดต่างๆให้มากขึ้น อย่างนั้นใช่ไหมครับ
เร็วด้วยครับเร็วด้วย
เร็วด้วย
เร็ว
ทีนี้ถ้าวัคซีนไปถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความหวาดวิตกการผลิตมันก็จะเกิดขึ้น
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องแล้วก็ทางเกี่ยวกับเรื่องผมว่าตอนนี้เนี่ยคืออย่างพวกแรงงานที่อยู่ในม.33 นี่มีความเดือดร้อนมากเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ บอกว่าเราจะบอกว่าทางสาธารณสุขได้พูดในเชิงกว้างนะครับแต่ผมคิดว่าเราก็จะต้องไป
ค่ะ
เจาะดูว่าส่วนไหนเนี่ยเขามีความเดือดร้อนแล้วก็จะทำให้ถ้าเราไม่ช่วยส่วนนี้เนี่ยมันก็จะ ลามไปเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดไปทางอื่นด้วยนะครับและภาคเศรษฐกิจเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ตัดด้วยครับ
ค่ะคุณสนั่นคะในภาพรวมแบบนี้เพราะว่าเราได้พูดถึงการ
ครับ
มีไฟเซอร์อะไรมาแต่ส่วนนี้เนี่ยไอ้ความชัดเจนของแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็อยากจะฟังดูเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
แล้ว
นะ
ยัง
หอการค้าเราติดต่อไปทางไหนอะไรยังไงบ้างคะคุณสนั่นคะ
เราตอนนี้ก็คงจะติดต่อกับทางคณะของที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าส่วนนี้เนี่ยมันมีส่วนที่มีความสำคัญมาก
อืม
ถ้าไม่มีวัคซีนแล้วเนี่ยมันคงจะลำบากขณะนี้เรา
อืม
พยายามจะเปิดเมืองก็จริงนะครับ
ครับ
เราก็ เอาพวก ATK เนี่ยมาช่วยตัวเองให้มากที่สุดแต่ ATK นี่ก็เป็น
อืม
ภาระที่หนักหน่วงสำหรับทั้งภาคเอกชนและประชาชนด้วยนะ
อืม อืม
อืม
ค่ะค่ะ
เราเปิดเมืองเนี่ยเปิดแต่ละธุรกิจถ้าคุณไม่ได้มีวัคซีนหรือมีวัคซีนเข้าฉีดแล้วก็ตามคุณยังจะต้องใช้ ATK ติดตัวไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นภาระที่สร้างความลำบากซ้ำเติมนะครับให้กับทางประชาชนทั่วไปแต่นอกจากภาครัฐจะเหมือนกับใน
อืม ครับ อืม
ประเทศต่างๆนะครับมีการให้ฟรีด้วยในจำนวนจำกัดอย่างน้อยนะแล้วก็ควบคุมเรื่องราคาให้ได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะว่าเรา
อืม
ค่ะ
คงจะอยู่กับมันอีกนานนะครับวัคซีนอย่างเดียวที่สองเข็มเนี่ยคงจะที่เห็นแล้วนะครับที่2เข็มซีโนแวคเนี่ยก็ยังติดกันตั้งเยอะแยะนะ
อืม อืม
กำลังคุยถึงเข็มที่3แต่ผมคิดว่าคนที่ยังไม่ได้เข็มที่1ยังมีมากมายฉะนั้น
อืม
ค่ะ
มีความจำเป็นแล้วครับว่าเข็มที่1ต้องลงไปให้ทั่วถึงที่สุด
ครับ
ตอนเริ่มแรกเราอาจจะกลัวว่าประชาชนยังไม่อยากจะฉีดแต่ขณะนี้ประชาชนแย่งกันที่จะได้วัคซีนนะครับเรื่องนั้น
ฉีดวัคซีน
อ่า
มัน ไม่ได้เป็นประเด็นแล้วนะฉะนั้น
ครับ
เป็นการที่รัฐบาลจะต้องมีความมั่นใจนะครับว่าหาวัคซีนมาได้ มากตามที่ได้ คุยกับประชาชนไว้และจะต้องวัคซีนฉีดให้เร็วที่สุดถ้าไม่
ค่ะ
อืม
อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับในเวียดนามเองเนี่ยเขาควบคุมได้ดีนะครับแต่ ปรากฏว่าโควิดมันกลายพันธุ์เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เตรียมพวกวัคซีนเพียงพอตอนนี้ ที่เวียดนามนี่ เป็นเรื่องที่โอ้โหกระทบถูกประชาชนทั่วไป
อืม
ครับ
อืม
กระทบถูกเศรษฐกิจโดยทั่วไปยิ่งเมืองใหญ่ๆนะครับที่บินเยือนหรือใกล้ๆกับโฮจิมินห์เนี่ยท่านเชื่อไหมว่าต้องเอาทหารเนี่ยไปควบคุมให้ประชาชนเนี่ยต้องไม่ออกจากบ้าน
ค่ะ ค่ะ อ
อืม
นะครับที่ทำงานก็ปิดขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องเอาของเนี่ยเอาทหารเนี่ยนะไป
ืม
ให้กับประชาชนถึงกับเห็นภาพไม่เคยเห็นภาพมาก่อนนะประชาชนแย่งพวกอาหาร
อืม
ซึ่งกันและกัน
อืม
ครับ
ไม่ ต้องการที่จะเห็นสภาพอย่างนี้นะ
อืม
ในประเทศไทย
ครับ
นะครับเราพูดตั้งแต่ต้นนะหอการค้าเขาพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าวัคซีนนี่เป็นตัวที่มีความสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่า นิ่งนอนใจครับอย่าได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ชัดเจนครับขอบพระคุณคุณสนั่นนะครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณสนั่นค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นข้อเสนอที่ดีนะหนึ่งคือต้องมั่นใจได้ว่าวัคซีนต้องมาสองมาแล้วไม่พอต้องหาทางกระจายวัคซีนออกไปยังพื้นที่แต่ละจังหวัดให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะวัคซีนจะเป็นภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจหากว่าจะยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะนี่เป็นภาพรวมที่ทางเอกชนเสนอ